เฮ็ดอีหยัง
มันพวกรู้เลยนะ
อ้าว นี่มีอาหาร
มาที่สอง
ทำอะไรกิน เฮ็ดหยังกินเฮา เฮ็ดกินตอนนี้แล้วแหละนี่
โอ้
พยายามมาเมื่อเช้านี่
ยังพัดตายไปแต่ตัวนี้
เอาให้มันตายอยู่
เออเจ้าให้เลยให้กิน
แล้ว
มากินน้ำเจ้าเอ้ย
ค้างหม้อต้มน้ำนะทุกคนเนาะค้างหม้อต้มน้ำเพื่อจะ ลวกหนูลกขนหนูเนาะทุกคน
แต่เพื่อน
สบายดีสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ บ่าวจันมา เฮ็ดกินหรือว่ามาเบิ่งพ่อเฒ่าเฮ็ดกินเนาะเอาอันหนูที่ได้ที่เฮาไปใส่อันแฮวเลยเนาะมา เฮ็ดกินสู่เพิ่นกินเนาะทุกคนเนาะนี่ มื้อนี้เพิ่นอยู่ สองเท่าเนาะสองตายายนี่ บ่าวจันกับน้องแล้วก็พากันมา เฮ็ดกินมาเฮ็ดกินอยู่นี่แล้วก็พากันกินข้าวอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะ เมนูที่จะเฮ็ดก็จะมีบ่าวจันอยากกินปิ้งเนาะหนูอยากกินปิ้งหนูแล้วก็ ทางพ่อใหญ่เพิ่น อยากกินลาบทุกคนเลยก็ให้เพิ่นลาบเนาะบ่าวจันกับปิ้งเพราะว่าได้หนูสองโตเนาะก็เฮ็ดสองเมนูเนาะบางเทื่อก็ ตำหุ่งนำ บ่าวจันก็ขึ้นยากอีกตำหุ่งกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเฮาก็ไปติดตามรับชมวิธีเฮ็ดกิน ของบ่าวจันและก็ทางพ่อใหญ่เลยเนาะทุกคนเนาะ
หนูกัดขา
เอาทุกคนตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ
เขาได้ตามได้เสือรัดข้ามแล้วเดี๋ยวเทียงได้เลย
ลกขนเนาะถอนขน ก็คือ
หักตีนสด
ลวกน้ำร้อนทุกคนเนี่ย
เทควิเขาคนกับฟาดเลย
ลวกน้ำร้อนแล้วก็ลกออกเนาะก็
อย่ากัดของทีหลังนี้โอ้
อันนี้ตัวแม่ตัวใหญ่ยังบ่
ดูเนี่ย
ลกก็ค่อนข้างง่ายอยู่
เลยมิดเลยขาตัวตายเลยบอกกัดทีเดียว โอ้ เทียงตัวลูกเดียว
สองโตสองเมนู
กัดหมูกัดเสื้อผ้าสปีดห้างอยู่บน
หลังจากที่ลกขนแล้วเราก็จะมาลนไฟแน่จักหน่อยเนาะเพราะว่า ขนที่เราลกมันก็อาจจะออกบ่หมดเนาะทุกคนเนาะบ่ละเอียดก็เลยมาเผาไฟ ให้ขนมันไหม้แล้วก็เผาให้มัน ชื่อว่าจังไดให้มันหั่นให้มันแน่นเนื้อมันแน่นขึ้นนะทุกคนเนาะหนังมันแน่นขึ้นนะ
มันหัน
เผาไปเรื่อยๆนี่ตัวนี้เผาแล้วแล้วนะ เดี๋ยวก็จะรอเอาไปคั่วไปใส่ขี้ออกเนาะเอาเมื่อเราลนไฟแล้วก็เราก็จะมาใส่ขี้เนาะ ใส่ขี้แล้วก็จะ แผ่ออกแล้วก็เอาไปปิ้งเนาะทุกคนเนาะลาบกับปิ้งคือกัน ปิ้งก่อนจังลาบเนาะทุกคนเนาะ
มกไว้กินฮะ
เมนู ปิ้งหนูนา หนูพุกนานะทุกคน ตัวนี้ยังสดๆอยู่เลยนะ
เจ้าเสียเตล คมก็อำล่ำเฮาล้าง นี่นะ
อ่ะเดี๋ยวเอาไปเจอกันตอนขึ้นเตาเลยนะทุกคน
ฮ้อนเนาะ
ตำเครื่องเอือบอยู่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้เครื่องเอือบเพราะว่าเราจะปิ้งตัวหนึ่ง ตัวที่ลาบนะบ่ได้เอือบอย่างหลายนะใส่แต่เกลือคันสิใส่คันบ่ใส่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงลาบทีหลังเนาะทุกคนเนาะนี่ เครื่องเอือบก็ตำหัวสิไข่เนาะใส่หัวสิไข่แล้วก็ใส่อย่างแน่นี่เป็นนัว
เป็นนัวเกลือ
น้ำตาลน้อยนึงบ่
น้ำตาลยามันใหม่
ใส่น้ำตาลเนาะ
ใส่
ปรุงเครื่องเอือบมันก่อนเนาะใส่ หมกเผ็ดนะ จะได้แซ่บๆเนาะ ปิ้งตัวใด
ตัวใหม่มันเลย
นี่ ยำเลยของเขา
เอามันขึ้นมาก่อน โอ้นะ นี่มันใหม่
แล้วก็นี่มีตำมะฮุ่งน้ำทุกคนเนาะตำมะฮุ่งนี่บ่าวจันฟักเองกับมือเนาะแต่ว่าบ่าวจันจะให้น้องสาวตำเนาะ
พอแล้วปะ
เดี๋ยวเราจะ ตำหุ่งเนาะทุกคนบัดนี้ ทางน้องสาวบ่าวจัน ใส่กระเทียมลงไป ใส่ผงวิเศษลงไป <laughs> ใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายใส่หลายเลยตัวนี้ ต่อไปใส่บักเขือคาย หรือว่าบักเขือขึ้น อ่ะตอนนี้ก็หนูเฮาก็สุกแล้วนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะฟักลาบก่อน
มันทาลากอะไรก็ได้
แอบซิมก่อนคำหนึ่ง
โมเมนต์ตัว
แซ่บหน่อยหิวข้าวอย่างเงี้ย เอาทุกคนหลังจากที่ปิ้งแล้วก็จะมาฟักเนาะฟักให้ลาบเนาะ ตีนมันบอกได้ปะ
บอกกันแล้ว
นี่ โอ้เสียงก็ยังดังๆแน่จังน้อยเนาะ โอ้ยโดดน้อง
แล้วก็ตามหุ่น
เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนวานนี้น้องแขกเอาฟังกัน เป็ดหลายเด้
เอาพามาอีกด้วยจิ โซ่สเต็ปเซฟ มีแต่คน
เจ้าก็ท่านซื้อเจ้าก็โทรลงไปซื้อเลย บ่ลงละมืดละยา
กระจุยกระจายนะ
ตัวงูมี
โซ่สเต็ปทุกคนเลย
เล็กๆได้พอเก่งก่อนได้
นั่งลงนั่งนั่งข้างนี่มานั่งข้าง
โอ้ระดับสองพาแล้วชิบเล่ไปใส่
งอมือ
กินมันให้กระดูก
ไปได้ลูกเจ๊ เอาแล้ว แล้วก็กินเหล้าบ่ได้แล้วก็ได้ บ่ได้แล้ว
เอาทุกคนเดี๋ยวบ่าวจันเป็นคนปรุงลาบนะทุกคนเนาะ ใส่ ปลาแดกเลยทุกคนเลยโอ้หลายคนบ่
พอพอ
ปลาแดกเค็มเนาะใส่น้อยๆไว้ก่อน ใส่ผงวิเศษทุกคน ผงนัว
ลูกนะ
ใส่ โอ้ย เผ็ดป่นเนาะทุกคนเนาะ
นั่งดี
อันผู้เดียวนี่ก็แต่เป็นหยาหลานโอ้
พอบ่
เผ็ดแห้งเลย
นี่ขาดบ่ได้ทุกคนเลยเมนูลาบเนาะ
น้องเดี๋ยวจะเอาเฮ้ยมันจะย้ายขนมมา ย้ายขนมอายอย่าง
ข้าวคั่วหรือข้าวไหม้เนาะ อ่ะ ขลนขลนเลยทุกคน อันนี้ทุกคน ใส่ผักหอมเลยนะ
มันจะซื้อข่อยมาได้กินลาบหมูเด้อ ลาบหมูได้นี่ในเรื่อง
เออสบายดีใช่บุรีอยู่หน้านั้น
ไป
ทางเมื่อวานเมื่อนะ
อะไรอะไร
ชิมมึงเนาะ
ไปทางนั้นเนาะ จะได้ขายดีบ่
มาแล้วแมว
โอเค แซ่บหลายแซ่บหลาย เอาบ่าวจันกะลาบหนูแล้วเนาะต่อไปกะตำหุ่งทุกคนนะ เพราะว่าถ้าเราตำไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะคายเครื่องบ่แซ่บ เรียงคิวกันมานะเซฟก็ได้
สบายดีเก้นะเก้สบายดีใช่บุรีนะ
ตำหลายๆเลยเพราะว่ามีหลายคนมากินมื้อนี้
งานพี่น้องเมียก่อน
น้องชายนี่ บ่ได้แม่นละ
ก็แม่เหรอ
นี่ไปเฮิงอะไรที่มันลักนอนเมียเพิ่นเอง
เออ
มาลักนอน ไปมาลักนอนเมียจะแล้วมาแล้ว
ความ
โน่นหัวกันนี่
กินมาวิ่ง
เข้าได้กองนะที่อายคนนะคุณ
มาแล้วทุกคน
ซุปเว้ย
อาหารเฮา
เอาอีซุปมาเข้าอันนี้มาเข้าอันนี้กินอาหารเมนูนี่
ไม่เอา
นี่ตำมะฮุ่งลาบหนูปิ้งหนูมีทอดปลานำทุกคนเนี่ย
มันอิ่มจามเลยบ่ เออมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชมเลย
เอ้ยปันไหนละ
เนี่ยบ่มีหยังกินเนี่ย
ว่าละ
กินข้าวพร้อมครอบครัวนะแล้วก็ทาง
เฮ้ยจะไปเบิ่ง
แม่เสี่ยวเนาะนะอันนี้ เป็นแม่บ่าวจันเนาะ
เดี๋ยวสิ่งที่ขายอย่าง
หมาน้อยอะค่ะ
สบายดีกินข้าวเด้อ
น้อยไผ่ดิ
เข้าน้ำเด้อ
เขาก็
เอาข้าวให้หมาน้อยดีกว่า
ข้าวกองลุงมันเหรอ
ให้แม่
อืม
เอาข้าวให้หมา
เออเป็นไทยรูปกอง มาน้อยมันเคยเข้ามันถึงมาหน้ากอง
มันมากินข้าวแล้ว เอาแล้ว
มาในทับปอน
ย่านเกม
นั่งลงนั่งลงนั่งนี่อย่านั่งขา
เอาข้าว
เข้ากองมันนั่งขา
เอา
เกมแบบ
เอาหลากินนะ
หืม
เอาหลากิน
เอาไว้กินกับข้าวลูก
บ่อย่างไรก็ไว้นี่เอากัน ปอนเนาะ
บ้า
ไว้กินตอนแรก
นี่แหละ
ดื้อนะ ดื้อไหม
เอาข้าวให้หมาน้อยกิน
แซ่บเนาะ เออใส่ไปแล้ว
มาทุกคนมากินข้าวน้ำบ่าวจันเนาะกับครอบครัวบ่าวจันนี่ก็น้องสาวนี่ก็เป็นแม่บ่าวจันเนาะ ฮะเดี๋ยวตำหุ่งคำง่ายกับปะนะ
อืม
มากูพ่อแม่กูครับ
เขาบ้าจวดจวด จวด
โอ้คักหลายคักหลาย
เอ้ยอยู่ถ่ายงูหยัง
กับผักอีก
ถ่ายงู ตา ถ่ายงูเก็บตา แม่จิ้ม
แซ่บหลาย
ถ่ายบ่ ถ่ายไหม
อย่าเฮ็ดนะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
นี่นี่
อย่าเฮ็ด เอาไปมึง
นี่ โอ้ถ่ายเลย
มามากินน้ำกันทุกคนโอ้ยบักน้อยนี่ครับ เดี๋ยวลุงจะให้เอาเจ้าเด้อ เดี๋ยวเว้าเก่งๆเลยฮะ
บ่ละ
มึงกินเรามันไปไม้
เอาเด้อคือข้าวเด้อมา
นี่เนาะหลาน
เป็นกิโล
หลานน้อยบ่าวจันนะอีกคนเนี่ย เว้าเก่งเก่งอ่ะ
เอาเยอะ
ยานรถ
หุ่นน่ะ เว้าพี่ศักดิ์
มากินข้าว
มาเท่าเดียว
เอาทุกคนเดี๋ยวบ่าวจันจะขออนุญาตจะกินข้าวก่อนนะ
คือเก้า
ก็เป็นคลิปเฮ็ดอาหารกินตอนเที่ยงเนาะตอนง่ายเป็นง่ายโดทุกคนเนี่ย ก็เดี๋ยวบ่าวจันจะขออนุญาตกินก่อนเนาะก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเนี่ยเนาะขอขอบใจที่ติดตามรับชมเนาะทุกคนเนาะ
อีน่าขึ้น